อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ก็หายไปนานเลยคิดถึงคุณคุณมากๆเลยค่ะ จริงๆคิดถึงมากเลย แล้วก็คิดถึงแกงส้มส้มตำอะไรทุกอย่างนะคะ ถ้าอยู่ต่อนี่หมายความว่า อื้อหือ ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าอาหารเขาแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ไม่แซ่บพูดว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มีของฝากมาให้ด้วย จะเป็นอินทผลัมอัจวะนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอัจวะ เป็นพันนบีค่ะ เป็นพันนบีที่ปลูกได้ที่เดียวในโลกก็คือที่ มาดีนะห์นะคะ ประเทศซาอุดีอาระเบีย แล้วก็อีกพันหนึ่งอันนี้นะไม่แน่ใจว่าชื่อพันอะไร พูดถามสองรอบก็พูดไม่รู้เรื่องนะคะ ก็นึกไม่ออกว่า แกะไม่ออกว่าเขาเรียกพันธุ์อะไรแต่ว่าเขาจะยาวกว่า อาจจะว่านี่จะเป็นพันธุ์ท่านของของท่านนบีนะคะ ซึ่ง ถือว่าเป็นยาด้วยนะ ปกติแล้วก็ อินทผลัมเนี่ยมีประโยชน์อยู่แล้ว แล้วก็อันนี้จะมีประโยชน์สูงที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านวันนี้นะคะ คนละนิดคนละหน่อยนะคะ เพราะว่าเอามาเยอะมากไม่ได้ค่ะ ก็อันนี้เป็นของฝากจากซาอุนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูชิ้นงานชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นนี้ จะเป็น สร้อยนะคะ สร้อยคอพร้อมจี้เลยค่ะ งานธารวดีค่ะ เป็นทองคำสูงด้วยถือว่าเป็นงานเก่านะคะ การจับคู่เห็นไหมคะ ของสีต่างๆเนี่ยสวยเลย สวยเลยนะคะ แล้วก็เม็ดเขาจะไม่ใหญ่นะ เม็ด เม็ดตรงนี้นะคะ จะไม่ใหญ่เป็นเม็ดเล็กๆประมาณ เดี๋ยวใช้ไม้บรรทัดดีกว่านะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ เม็ดเขาเราดูไซส์นะคะ อยู่ที่ประมาณครึ่งเซน เม็ดน่ารักนะ ไซส์น่ารัก แล้วก็ จี้เนี่ยจะใหญ่ๆนะคะ จี้จะใหญ่ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ใหญ่บึ้ม ใหญ่แบบไซส์น่ารักนะคะ ทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูง เก้าสิบหกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยาวสวมหัวได้นะคะ ชิ้นนี้ทั้งเซตเลยจี้พร้อมสร้อยนะคะ ในราคาเพียง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และน้ำหนักชั่งรวม สิบเก้าจุดห้าหก กรัมค่ะ ความยาวของสร้อยนะคะ ความยาวของสร้อยเนี่ย ยี่สิบสี่ นิ้ว ถ้ารวมจี้ด้วยจะเป็น ยี่สิบหก นิ้วนะคะ ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ช่วงอันเนี้ยช่วงพวก พวก อ่า เนี่ยค่ะ ตรง ตรง ตรงเนี้ย เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บ ยิงตรงเนี้ยนะคะ เก้าสิบหกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตะขอเนี่ยน่าจะไม่ถึง น่าจะจะเป็น เจ็ดสิบห้า เพราะแข็งนะคะ โอเค ใครชอบงานเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ สร้อยสวยงามสวมหัวได้แบบนี้นะคะ เป็นชุดเลยทักค่ะ ต่อมาจะเป็นสร้อยข้อมือค่ะ ชิ้นนี้ราคาเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูงอีกเช่นเดียวกันน่าจะมาเป็นชุดเลยนะ เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดห้าสี่ กรัม ความยาว สิบเจ็ด เซน ความยาว สิบเจ็ด เซน อันนี้ตะขอไม่แข็งเท่าไหร่ ประมาณ น่าจะเปอร์เซ็นต์สูง อ่า ไม่แข็งนะคะ ยิงที่ตัวมาได้นะคะ ที่ เก้าสิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เม็ดเล็กๆค่ะ ไซส์ประมาณอยู่ที่ครึ่งเซนเหมือนกัน นี่เลย อยู่บนข้อมือเป็นยังไง ก็สวยแบบนี้ค่ะ แนะนำเป็นเซตเป็นชุดไปเลยนะคะ แนะนำเป็นเซตชุดไปเลย เพราะว่าไซส์อะไรเม็ดอะไรก็เดียวกันหมดนะคะ นานๆมาทีนะที่จะเป็นเซตอย่างนี้แล้วเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ โอเค ทักได้เลยจ้า ชิ้นนี้จะเป็นงานโบราณอีกเช่นเดียวกันนะคะ เป็นต่างหูทับทิมหลังเบี้ย ผิวหลังเบี้ยสวยด้วยค่ะ แล้วล้อมด้วยเพชรซิกแท้รองซับนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเป็นราคาส่งค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สามจุดห้าหก กรัม ทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ แป้งยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบแปดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมาเรามาดูไซส์ ไซส์ไม่เล็กนะคะ หนึ่งเซนนิดๆกว้างนะ ส่วนความยาวเนี่ย หนึ่งเซนครึ่งเลยทีเดียว ต่อมาค่ะ เรามาดูผิวค่ะ ผิวพลอยค่ะ ทับทิมสวยนะคะ ทับทิมน่าจะเป็นพม่านะคะ ทับทิมน่าจะเป็นพม่า ผิวสวย ดูได้เลย ผิวสวยค่ะ มาเรามาดูความยาวก้าน น่าจะใส่ได้กันทุกคนนะคะ เป็นไซส์ปกติ หน้าชัดหลังเบลออีกแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง อ่า ปึ๊บ ความยาวค่ะ หนึ่งจุดสอง มิลนะคะ แป้นค่ะ ข้างหลังค่ะ งานสวยงานโบราณนะคะ อ่า ดูอีกรอบหนึ่ง สวย เก่าเก็บนะ เก่าเก็บนะคะ ต่อมาดูอีกข้างหนึ่งค่ะ เช็คความงามค่ะ เช็คไปพร้อมๆกันนะคะ สวยนะ อืม ราคาก็ดีด้วยนะคะ สามจุดห้าหก กรัม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เป็นราคาส่ง สวย ผิวพลอยสวยค่ะ ปกติแล้วถ้าเป็นหลังเบี้ยเนี่ยจะมี เอ่อ เขาเรียกแบบจุดสะกิดปลายเข็มหมุดบ้าง แต่ชิ้นนี้เป๊ะนะ แล้วก็ใหญ่ดีด้วยนะคะ โอเค ทักได้เลยค่ะ สวย สร้อยคออิตาลีนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นอิตาลีชุบทองคำเอ้ยทุบเอ่อถูกแล้ว อิตาลีชุบทองคำนะคะ เนื้อในเป็นสีขาว เนื้อในเป็นสีขาว เพราะว่ายิงเปอร์เซ็นต์มานะคะ อันนี้ได้เจอนิคอนกับโรเดียมก็แสดงว่าเป็นสีขาวนะคะ ก็ชิ้นนี้สร้อยคออิตาลี มีตอกอิตาลีนะคะ แล้วก็มีตอก เจ็ดห้าศูนย์ และมีตอกแบรนด์เขาด้วยนะคะ มาในราคาเพียง สามพันแปดร้อยแปดสิบ บาท น้ำหนักชั่งรวม หนึ่งจุดสองแปด กรัม ทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ เจ็ดสิบหกจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ความยาว สิบหก นิ้ว แล้วก็ลายสวย แวววาวดีนะคะ ลายสวย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อ่า ลายสวย เนี่ยค่ะ ลายสวย ดูไกลๆ วิบวับดีนะคะ ปึ๊บ เราเช็คตะขอกันด้วย เช็คตะขอ เช็คตะขอนะคะ เช็คสปริง สปริงเด้งดี โอเค เนี่ยจะมีตอกแบรนด์ แล้วด้านนี้จะมีตอก อิตาลี แล้วก็ เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ โอเค ใครชอบทักได้เลยค่ะ อีกเส้นหนึ่งจะเป็นบล็อกเชนนะคะ ชิ้นนี้มาในราคา สี่พันห้าร้อย บาท จะเป็นอิตาลี สิบสี่ เค นะคะ มีตอก สิบสี่ เค ค่ะ ทองก็ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ ห้าสิบเก้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักชั่งรวม หนึ่งจุดเก้าเก้า กรัม ความยาว สิบแปด นิ้ว เส้นนี้จะเป็นลายบล็อกเชน เรามา เช็ค ตะขอกันนะคะ สร้อยเนี่ยจะไม่มีรอยต่อรอยขาดนะคะ เหมือนใหม่กริปทุกชิ้น เช็คตะขอ นี่เด้งดีค่ะ เนี่ยก็จะมีเขียน เอ็กซ์ แอล ด้วยนะคะ เอ็กซ์ แอล คือน่าจะเป็นสร้อยเส้นใหญ่ของ สิบสี่ เค อิตาลีเขาจะไม่ทำใหญ่มากนะคะ เนี่ยก็จะต่อ สิบสี่ สิบสี่ ตรงนั้นนะคะ สิบสี่ แล้วก็ตามด้วยอะไรนะ ดูก่อน ปึ๊บ สิบสี่ เค ที ก็คือกะรัต จุด ลายบล็อกเชน ลายรอยต่อ ลายรอยขาด งานใหม่กริปวิงวิงนะคะ วันนี้จบลงแล้ว ห้า รายการ ชอบรายการไหนอย่างไร โทรก็ได้ ส่งข้อความก็ได้ คิดถึงคุณมากๆ แล้วก็เดี๋ยวจะแจกอินทผลัมไป สองพัน นะคะ ในหนึ่งกล่องได้กันคนละนิดคนละหน่อยนะ อินทผลัม เอ่อ ก่อนทานล้างก่อนนะคะ เรามันพวกไฮจีนิกนะ ไม่ล้างไม่ได้เด็ดขาดนะคะ โอเค อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ และขอบพระคุณมากๆที่คิดถึงกัน แล้วก็อวยพรกัน ให้เดินทาง ให้นาเดินทางปลอดภัย อะไรต่างๆ ก็สมดังคำอวยพรของคุณเลยนะคะ ปลอดภัยทุกประการค่ะ สวัสดีค่ะ